สวัสดีนะครับคุณผู้ชมสำหรับ EP นี้ก็กลับมาอยู่กับจิงโจ้โชว์เจ๋งอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็สบายๆอีกวันหนึ่งแล้วกันนะฮะวันนี้พามาทานก๋วยเตี๋ยวนะครับ เป็นก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำใสนะครับ ก็เรียกว่า ร้านนี้นี่เป็นที่รู้จักกับ คนในละแวกนี้พอสมควรเลยนะครับ ผมก็มีเรียกว่ามีชื่อเสียงนะอร่อยนะครับ อร่อยมาก ส่วนตัวจิงโจ้แล้วเนี่ยก็คือเป็นคนที่ชอบทานก๋วยเตี๋ยวน้ำใสคนหนึ่งเลยนะคุณผู้ชมแต่ว่าก๋วยเตี๋ยวน้ำใสเนี่ยมันก็จะหาที่แบบว่าอร่อยอร่อยค่อนข้างยากนะ แต่ว่าร้านนี้นี่เรียกว่าอร่อยถูกปากจริง ๆนะครับ ก็ไม่รู้ว่ามีใครที่เคยแวะมาแถวนี้แล้วเคยมารับประทานบ้างหรือเปล่านะครับ ตรงนี้ก็จะอยู่บริเวณตลาดลงโป๊ะนะครับ ชุมชนตลาดลงโป๊ะก็อยู่ตรง ใกล้ๆกับแยกกระทิงลายนะครับ ทางที่จะแยกไปกรุงเทพนะครับผมเดี๋ยวเราไปด้านในกันนะไปสั่งก๋วยเตี๋ยวกันกับก๋วยเตี๋ยวป้าหลัดนะครับ ตอนนี้นะเราอยู่ด้านในร้านของป้าหลัดแล้วนะครับผม ป้าสวัสดีครับ เย้สวยทุกวันนะสวยทุกวัน <laughs> นี่ป้ากำลังทำก๋วยเตี๋ยวนะครับผมก็สั่งก๋วยเตี๋ยวไป3 ชาม วันไหนที่แบบว่าคนเยอะๆก็จะยุ่งๆหน่อยนะคุณผู้ชมก็ไม่สามารถคุยได้วันนี้ก็จะคุยได้ประมาณหนึ่งนะเพราะว่าวันนี้ไม่ค่อยยุ่งมากนะครับ เป็นไงบ้างครับป้าหลังจากออกทีวีไป
เพชรเอา ป้ารู้แต่ช่องเก้าอ่ะที่มาถาม
ช่อง9 มาถ่าย ช่อง9มาถ่ายสัมภาษณ์นะครับ ก็จริงๆก็มาถ่ายปกติใช่ไหมมาถ่าย
เออมาขายปกติป้า
ปกติว่าป้าเปิดมานานแค่ไหนแล้วอะไรอย่างนี้
โอ้ยนั่นแหละป้าขายมา50 กว่าปีแล้ว
50 กว่าปีแล้ว
นี่ป้ามัน75แล้วนี่
โอ้75แล้วเหรอ
เออป้าปีจอ75แล้ว
อ๋อโอ้ยัง75ยังแข็งแรงอยู่เลยนะครับ
แข็งนะอย่าง
นี่นะคุณผู้ชมยังยืนลวกก๋วยเตี๋ยวอยู่เลยนะ75นี่คนอื่นนี่คือแบบพักแล้วนะพักผ่อนเข้าวัด <laughs> ป้ายังยืนลวกก๋วยเตี๋ยวอยู่เลย แข็งแรงมากแข็งแรงมาก
กำลังใจป้าดี
อ๋อเนาะคุณผู้ชมก็ สั่งมาเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ขออนุญาตทานก่อนนะเดี๋ยวค่อยไปคุยกับป้าหลัดอีกช่วงหนึ่งแล้วกันนะตอนนี้ขอทานก๋วยเตี๋ยวก่อน นี่คุณผู้ชม ดูก๋วยเตี๋ยวของน้องแนน กับก๋วยเตี๋ยวของผมดูดิ
อันนี้เย็นตาโฟนะ
แล้วของเพชรยิ่งกว่าเด็ก
นี่นะคุณผู้ชมแตกต่างกันมาก อันนี้คือใสมาก อันนี้นึกว่าน้ำหม่าล่า
หนูเพิ่งมาตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะเพราะหนูเรียนโรงโป๊ะ
แล้วดูหน้าตาไม่น่าทานก๋วยเตี๋ยวเผ็ด ปกติแล้วเวลา อยู่ในวงอาหารเวลาทานข้าวอะไรเงี้ยนะคุณผู้ชม ก็จะพูดเรื่องอาหารเรื่องอะไรเงี้ย แต่วงนี้พูดเรื่องนม วงนี้พูดเรื่องนม พูดเรื่องชาวบ้านพูดเรื่องการทำนม นินทาชาวบ้านเรื่องการทำนม
เปล่านะคะไม่ได้พูดถึงเตียงเลยค่ะไม่มีใครพูดถึงเตียงเลยค่ะ
มันฟินมากคุณผู้ชม ผมชอบก๋วยเตี๋ยวเจ้านี้ ชอบก๋วยเตี๋ยวน้ำใสอยู่แล้วแล้วก็ชอบก๋วยเตี๋ยวของป้าหลัดนะอร่อย
ชอบ กินร้านใหญ่ไม่เคยปรุงเลย มากินรสชาติเด็ก
อันนี้นะคะ
กินร้านปรุงทุกเจ้าค่ะกินร้านไหนก็ปรุง
ชอบกินเผ็ดค่ะ
อย่าเรียกว่าเป็นคนทานเผ็ดเรียกว่าเป็นคนทานพริกดีกว่า ถ้ากินพริกเปล่าๆคลุกกับข้าวได้คงกินไปแล้วอะ
ก็กินน้ำหม่าล่า
กินน้ำหม่าล่าไงผมหม่าล่ากับข้าว
โหดมาก
ผงหม่าล่าคลุกกับข้าวเปล่า
มันอร่อยตรงไหนวะ
ไม่มี
ๆไม่รู้จะกินอะไรไม่รู้จะกินอะไร
โอ้ตาย มาคุยกับป้าหลัดอีกสักช่วงหนึ่งนะครับผมเห็นว่าขายมา50 กว่าปีแล้ว
ก็ตอนนี้ป้า70 กว่าป้าขายอายุ22อ่ะ
อายุ22
5แล้วปีจอ
หมายถึงว่าที่เริ่มขายก็ขายตรงนี้เลยใช่ไหม
23อ่ะป้าขายยังไม่แต่งงานตอนนั้น
อ๋อ
จ้า
อันนี้คือย้ายมานี่คือเป็นที่ที่3ขายตั้งแต่22เหรอ
ขายตั้งแต่ หาบน้ำสมัยนั้นนะ เออไม่มีน้ำประปาไม่มีแก๊ส
หาเอง แล้วช่วงใหม่ๆที่เปิดนี่แบบมีลูกน้องไหมป้าหรือว่าไม่
ตอนนั้นไม่มีลูกน้องป้าอยู่คนเดียว
ทำเองหมดเลยจริงเหรอ แล้วที่ ออกข่าวสัมภาษณ์นั่นคือเป็น ช่องเก้ามาสัมภาษณ์จริงๆสัมภาษณ์ปกติเนาะแต่ว่าพอดีเห็นรูปใช่ไหมครับเห็นรูปกับป้าที่เข้าเฝ้าสมเด็จ
ที่เข้าเฝ้าแต่ป้าเข้าเฝ้าพระเทพ3
พระเทพ
ครั้งแล้ว
รูปเยอะมาก เดี๋ยวค่อยไปถ่ายข้างใน
เขาก็เลยเอ๊ะทำไมได้มีการเข้าเฝ้าก็เลยขอสัมภาษณ์ใช่ไหมอ๋อก็เลยดังอยู่แล้วก็ยิ่งดังเข้าไปอีกเลย
ธรรมดาป้า ธรรมดาป้าทำบุญป้าก็ไม่ได้คิดอะไรเราไปติดต่อผู้อำนวยการลูกสาวป้าไปติดต่อ
สบายใจ
โอ้ยต้อนรับดีมากเลยบ้านป้าอยู่ตรงใกล้ศรีทวิตอ่ะ
อ๋อ
เขาจะรถมารับมาอะไรเจ้าหน้าที่ตั้ง3 คนนะบริการดีมากเลย
บริการ
แล้วป้าก็คิดได้เดี๋ยวถ้าโรงพยาบาลป้าไปดูก่อนว่าเครื่องมือจะทำอะไรดี ความคิดของป้านะ ป้าคิดเอาไว้อยู่อย่างเงี้ย จ้าสวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
เอาช้าป้า
ลูกค้าเก่าแก่ ลูกค้าเก่าแก่
ไกล
เคยใช่ไหมไปปฏิบัติธรรมแบบเนี้ยสวยขึ้นเชียว
เปล่าค่ะ ขายก๋วยเตี๋ยวทุกวันเลยวันหยุดไม่มี
สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีนะครับ อันนี้คือมาทานป้าหลัดบ่อยไหมครับ
20 ปี
โอ้
โอ้โห
ปีก็
ตั้งแต่หนูยังเด็กอยู่เลย
เป็นแฟนเหนียวแน่นอยู่
ใช่
อ๋อนะครับรสชาติก็คือยังอร่อยคงที่ใช่ไหมครับอ๋อนะครับอุ้ยน่ารักมาก
นี่ไม่ได้มานานละก็เลยเนี่ย
ไม่ได้มานานแล้วอยู่ละแวกแถวแถวร้านป้านี่หรือเปล่าครับ
เลย ไม่ใช่มีคอนโดค่ะอยู่ตรงเนี้ยค่ะ
อ๋อ
เดเร เดเรตรงเนี้ย
เดอะเดเร
ริมทะเล
อ๋อริมทะเล
ริมทะเลตรงเนี้ย
อ๋อเหรอครับ
ค่ะ
หมายถึงว่าเป็นคอนโดที่เพิ่งขึ้นใหม่หรือว่ามีอยู่แล้ว
ไม่ค่ะนาน
นาน
นานแล้ว
มากแล้วตั้งแต่อะไรนะก่อนคอนโดจะสร้าง20 กว่าปีประมาณ10 ปีเกือบ30 ปีแล้ว
เกือบ 30 ปีแล้วอ๋อก็แสดงว่าเป็นคนพื้นที่อยู่แล้วใช่ไหมครับ
ไม่ใช่เป็นคนพื้นที่เป็นคนกรุงเทพ
อ๋อเป็นคนกรุงเทพด้วยไม่ใช่คนพื้นที่ด้วย
แต่ชอบมากินยายหลัด
อ๋อเหรอครับโอ้
แต่มีที่จะมีคอนโดนี่ไม่ได้มาตั้งกี่ เกือบ10 ปีนี่ไม่ได้มานานมาก
โอ้ นะฮะ
แต่ว่านี่มา
แต่ก็ยังเป็นแฟนร้านนี้อยู่นะคุณผู้ชม ต้องแบบว่าต้องยอมป้าหลัดสักนิดนึงนะแฟนคลับเยอะ นะครับผมโอเคครับผมไม่รบกวนแล้วนะ
ไม่กวนแล้วครับขอบคุณมากครับ
อ่ะไม่กวนป้าหลัดแล้ววันนี้นะครับผมยังไงก็เดี๋ยวจะรอติดตามเรื่องการ บริจาคนะครับเพราะว่าป้าหลัดชอบทำบุญชอบบริจาคเราเร็วๆนี้ก็กำลังดูโรงพยาบาลอยู่แล้วก็น่าจะบริจาคอุปกรณ์การแพทย์ใช่ไหมครับ
ก็ว่า อุปกรณ์การแพทย์
อุปกรณ์การแพทย์นะครับเครื่องมือแพทย์
เดี๋ยวป้าดูก่อนนะเดี๋ยวสมทบทุนก่อน
ดูก่อน
อืม
อ๋อนะครับผมก็เอามาทานก๋วยเตี๋ยวป้าหลัดเยอะๆนะครับผมจะได้เป็นส่วนหนึ่งในการร่วมบุญกับป้าไปในตัวนะครับผมจะได้มีทุนเยอะๆเนาะ
ค่ะ
นะครับผมโอเคนะครับฝากกดติดตามจิงโจ้โชว์เจ๋งด้วยนะคุณผู้ชมแล้วก็ฝากไว้ด้วยกับร้านป้าหลัดนะครับก๋วยเตี๋ยวน้ำใสตรงนี้อร่อยมากอยู่บริเวณโรงโป๊ะนะคุณผู้ชมแยกใกล้ๆกับแยกกระทิงลายนะครับหน้าตลาดโรงโป๊ะครับ
ตรงสะพานลอยเลยดูสังเกตง่ายๆนี่ครับ
วันนี้ขอบคุณป้าหลัดมากนะครับอุตส่าห์สละเวลานะครับมาพูดคุยกันนะครับผมยังไงก็จะเป็นแฟนป้าหลัดไปเรื่อยๆจะมากินก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ไปเรื่อยๆ
<laughs> เป็นแฟนประหลัดประหลัดชอบตรงนี้ประหลัดชอบตรงนี้
หลานชายเป็นหลาน
โอ้
<laughs> เออไม่ละจ้า
ขอบคุณครับขอบคุณครับโอเคคุณผู้ชมวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันกับ EP นี้นะฝากไว้ด้วยกับ
จ้า
จิงโจ้โชว์เจ๋งนะครับผมอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้ด้วยแล้วกันเดี๋ยวก็ชอบคลิปนี้ชอบประหลัดก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้เยอะๆแล้วกันนะผม
คลิปนี้คือสายบุญแล้วกันเนาะ
วันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะครับ
<laughs> สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
ครับ